การมีมันหนึ่งปีแล้วนี่
สั่งอาหารรอไหมคะ บอสค่ะสั่งอาหารรอไหม กลัวร้านเต็ม
มันร้องยากนะเพลงพี่ปุ้ยอ่ะฉันร้องไม่ได้ดอกเพลงพี่ปุ้ยนะเพราะเสียงสูงข่อยเสียงต่ำข่อยร้องไม่ได้ เพลงเคลิ้ม เอฟ ซี
ของแม่อีกร้านหนึ่งจะเป็น feel แบบ แบลแบลภายนอกสิบห้าบาทยี่สิบบาท
วายเกยตื้น ขอเพลงบนหัวแล้วเท้า อ๋อยังไม่ได้ปล่อยครับ ยังไม่ได้ปล่อยจ้า วันที่สิบเพลงใหม่ บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่ากูนาน ผู้หญิงเป็นล้านที่อยากได้กูเป็นผู้บ่าว
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
คอยหักเจ้าเด้อพะนะ ลองเพลงหยังกับมวนเท่ากับลูกเอ้ยว่าสัน อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาด้วยนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เดี๋ยวเมื่อตาบะฮุ่งสู้กิน พัดหนาขึ้นยังไงวะ ทำไมถึงกินใส่ถ้วยนี้เพราะว่ากลัวพี่ตอแกแบบ ไม่ไม่ผ่านสินะถ้ากินใส่อันนั้นอาจจะเป็นแบบ แปลกๆ อันนี้สร้อยเบสคำสิงซื้อให้ตั้งแต่วันเกิดปีเมื่อกี้ เบสคำสิงนั่งซื้อให้ฉันนี่ เป็นสร้อยของหลุยส์วิกตอง สร้อยลุย เจ้าความคิดเจ้าเลิศว่าสัน บิ๊ก พรุ่งนี้อยู่ที่อำเภออะไรนะแม่
พรุ่งนี้อำเภอ หนองแค
หนองแค มืออำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี
วัด วัดเสนานฤมิต
วัดเสนานฤมิต วงใหญ่มือนี่วงใหญ่พี่น้องกรุงเทพวงใหญ่ สระบุรีจังหวัดสระบุรี อำเภอหนองแค พี่จุนให้ฝากงานให้เป็นตะคือบัว ใครมีความสามารถก็มาเลยผมรับพนักงานตัดต่อตอนนี้ รับพนักงานตัดต่อของค่ายแล้วก็ ถ้างานฟินขับก็รับสมัครหนุ่ม host หนุ่มหล่อหน้าตาดี อืม รับสมัครหนุ่ม host หนุ่มหล่อหน้าตาดี คนสระพรุ่งนี้ใครจะมาหาผมที่สระบุรีบ้างเนาะ
อุ๊ย
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้
อภิเชษบอก
แม่
ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ชอบลอง
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
เป็นฮาวายเอียนค่ะ นี่นะจ๊ะ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่
บ่อิ่มบ่หยังเนาะ
<laughs>
ด้วย
มาตรานก็เปียกปานใดก็ย่างสร้างเนาะกินอยู่ม้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย เดือกมากกับหิวข้าว บ่จอยดอก จะจอยกี่โมงนะ พรุ่งนี้ในสนาม
โลกของฉัน
กีฬาหนองแค
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เอ้า สนามกีฬาหรืออยู่วัดสรุป
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
คือว่าอยู่วัด พี่น้อง
พบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
รับมาม่าไหมจ้าฟินขับรับจ้า
ใจ ถ้าหากมี
ฟินขับควรมาเนาะ
จะ
ใครมีความสามารถใครอยากปังอยากเลิศ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ให้เขามาส่งสักห้าทุ่มไหมครับ
ประมาณนั้นแหละแม่ ขอเพลงมนแคนได้บอกว่าเสียงข่อยบ่หาดพรีมนแคน
ดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
มากินไก่ย่างวิเชียรเด้อว่าสั่น
ใหม่
รับพนักงานตอนนี้คือร้านฟินขับจะเปิดแล้ว รับเด็กเสิร์ฟ รับเด็กเสิร์ฟ อีกรอบขาไก่ตาฟางมาสั่นโอ้
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ทักไปสมัครในพอแล้วจ้าโอเค สมัครมาเลยเขียนว่าฟินขับสาขาขอนแก่นมันขึ้นเลย
ไม่มีเธอไม่ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้
สี่ทุ่มครึ่งก็ได้นะแม่เรื่องมันมันเร็วไปหรอ
น่าจะเร็วไป ก็บอกเหมือนกับไม่นาน
อ๋อ อิสระจ้อหรอ เสียงของปุ้ย อยากสั่งแคบหมู ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาเข้ามาคอมเมนต์เด็กเสิร์ฟทำการอายุป่ะจ้าเด็กเสิร์ฟต้องอายุยี่สิบปีขึ้นไป เด็กเสิร์ฟต้องอายุยี่สิบปีขึ้นไปเด้อเพราะว่าเดี๋ยวมันสีมีปัญหา เขายังปองไล่คนในถาปองไล่ผมไล่อายุพี่น้อง คงยิ่งคนยิ่งแบบว่า รอปองร้ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะอยู่ เอาเพลงอะไรอีกเอาเพลงไหม ผู้บ้านถึงยี่สิบปีไปปีนี้ยี่สิบครับ
โลกของฉัน
ปีนี้ยี่สิบ
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
ถ้าจะมาเขาจะบอกว่าอร่อยเนาะ
ฉันในวันมันช่างดู ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน โลกใบ ให้ฉันมี
โอ้โห ขอหัวใจแล้วก็ขอสติกเกอร์ด้วยนะครับ
จะเสกให้
สีใดแบบว่า
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เอาอีกครับอาจารย์เอาเพลงยังอีก เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรสตอเบอร์แหลแล้วมาเป็นเด้อสตอเบอร์แหลมีแต่คีผู้หญิง
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรัก
ทนายพัฒน์ถามหาบอส ช่วงนี้บอสขอไม่ขึ้นกล้องกับใครเนาะเพื่อเลี่ยงดราม่านะครับ
เข้ามาแบบให้
เพื่อเลี่ยงดราม่า
กำลังใจ
จะไม่ขอขึ้นกล้องกับใครช่วงนี้งดสัมภาษณ์
จะเสกให้เว
เพราะว่าเราจะฟังเพลงนี้หนึ่งสองสาม
บุญหัวแล้วเท้าไปเป็นแฟนเก่ากูนานผู้ยิ่งเป็นล้านก็อยากได้สูเป็นผู้บ้า มันดีสำใดได้จับได้บายคนคนอื่นเขาส่งน้ำหน้าเท้ามึงบ่อยากรักษาไว้ มีบุญบาปคักให้เป็นคนหักของกู แต่ใจก้อนมูแล้วใจของกูก็ชิบหายประสาทของเก่ามึงอย่าสำคัญโตละ บ่มีวันกลับไปหาเอาไม่ก็ได้หาเงิน
บอกเลยเพลงนี้ สิบมีนา ตอน ขอดังขอดังเพลงนี้ออกก่อนเมืองนอกก่อนออกนอกนอกประเทศแล้วกันเพราะว่าวันที่สิบ สิบกว่าก็บินออกนอกประเทศละ ไปยุโรป ไปยุโรปครับพี่น้อง รอดู เอ็ม วี เอ็ม วี ก็น่ารักน่ารักไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกมีแต่น่ารักน่ารัก ขอให้ปัง ชอบท่าเต้น บุญหัวแล้วเท้าได้เป็นแฟนเก่าของอาย ทำบุญวัดไหน คือได้โชคดีแท้นาง ค่าไล่ทันไลฟ์สดพะนะขอบคุณนะครับ